เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS หมายเลข ห้าสอง
อ่ะทีนี้เราไปดูความน่ารักของหนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้คือกำลังตั้งใจแล้วก็ทุ่มทุนคือเขากำลังสร้างบ้านของตัวเองนะคะ คือคุณเต๋าเศรษฐพงศ์นี่แหละคุณผู้ชมค่ะนี่แหละก็พาไปดูบ้านนะคะ home tour พาตรวจบ้านหลังใหม่ ใครที่แบบว่าได้เป็นแฟนคลับแล้วก็ได้ติดตามช่อง YouTube คุณเต๋าเขาจะมีด้วยนะคะ
อืมอือหือ
นี่เลยค่ะเปิดราคาสูงลิ่วนะคะ สามสิบ ล้านนะจ๊ะ นะคะเรียกได้ว่าเขาทุ่มทุนเพื่อซื้อบ้านของตัวเองสุดๆเลยนะคะสำหรับคนนี้หนุ่มเต๋านี่แหละค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดเผยคลิปในรายการติดเต๋าโฮมทัวร์รายการทางช่อง YouTube ของตัวเองนี่แหละค่ะก็จะเป็นคลิปที่พาเข้าไปตรวจบ้านก่อนเข้าไปอยู่อาศัยตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วแต่ว่าเราไปสำรวจนิดนึงไปตรวจตรานะคะเผยให้เห็นรายละเอียดในตัวบ้านนะคะบอกว่าโอ้โหอลังการมากแม่นะคะโดยล่าสุดนะคะในรายการติดเต๋านั้นเนี่ยโฮมทัวร์ติดเต๋าได้พาเข้าไปในบ้านหลังใหม่ที่ซื้อเอาไว้นะคะพร้อมกับเผยราคาเป็นครั้งแรกบอกว่าบ้านหลังนี้ราคาสูงลิ่วถึง สามสิบ ล้านบาทเออื
อ ม
ซึ่งในคลิปนะคะขณะตรวจบ้านก็ได้เห็นไซส์ของบ้านนะคะพร้อมทั้งพื้นที่ต่างๆของบ้านและก็การตรวจบ้านในวันนี้ก็พบว่ามีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซมนะแน่นอนก็ต้องสำรวจนิดนึงว่าตรงไหนต้องปรับตรงไหนต้องซ่อมต้องแซมนิดนึงก่อนที่จะเข้าอยู่โดยเฉพาะเรื่องของรอยแตกร้าวรอยแตกร้าวนี่สำคัญเลยโรครอยรั่วนะคะเล่นเอาเจ้าตัวนั้นเนี่ยโอ้โหเข่าแทบทรุดเพราะว่าถ้าไม่มีการตรวจบ้านก่อนก็คงต้องเสียค่าซ่อมแบบตามมาอ่วมแน่ๆตัวเองบอกแบบนี้นะคะและสุดท้ายบ้านหลังนี้ตอนเสร็จสมบูรณ์จะออกมาสวยและอลังการแค่ไหนก็ต้องติดตามต่อไปเขาต้องมาอัปเดตแหละวันนี้เข้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เป็น
อ๋อ ค่ะ เออ
feel แบบว่าคอนเทนต์ที่พาไปเยี่ยมชมตรวจตราก่อนเข้าอยู่อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ อ่าก็ต้องบอกว่าการสร้างบ้านไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ
นะคะ โอ้จริงค่ะ
ต้องดูกันทุกซอกทุกมุมทุกหลืบเลยจริงๆว่าตรงไหนเนี่ยยังไม่เรียบร้อยดีเพราะการมาซ่อมตามหลัง
ใช่ จริง
เหนื่อยกว่าทำให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยตั้งแต่ตอนแรกอืม
ถูก ใช่ค่ะตอนแรกคือเราซื้อบ้านเข้าไปแรกๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีเนาะ perfect แต่พอสักพักเหมือนจะเริ่มเข้าไปอยู่ทำไมมันเหมือนมีรอยร้าวต้องรีบบอกเขาต้องรีบแจ้งเขาเลยนะคะเออก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็ได้หลังใหม่เดี๋ยวคงจะเสร็จสมบูรณ์และมีการไปปรับจุดเล็กๆนิดนึง่แล้วก็คงเข้าอยู่ได้เดี๋ยวไปติดตามความอลังการต่อไปในติดเต่ากับคุณเต๋าแล้วกัน
อ๋อ ใช ใช่ ภูมิใจไปด้วยนะเพราะว่า
ภูมิใจ ค่ะ
ทุกย่างก้าวในวงการบันเทิงของเต๋าอะเต๋าทำงานอย่างหนัก
ค่ะ สุด
เพื่อก่อร่างสร้างตัวแล้วก็ทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
อยู่ดีกินดีมีความสุขสบายมากขึ้นแล้วก็
ใช่
เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว
น่ารัก น่ารัก พี่เต๋าน่ารัก
ศิลปินนักร้องที่อย่างเงี้ยทุกคนอะเราร่วมดีใจกับเขาจริงๆเนาะ
ค่ะ จริงค่ะ
อืม
อืม